สวัสดีครับวันนี้เรามาแปลงเกียร์ออโต้ซิ่งห้า speed นะครับ ซึ่งใส่กล่องเกียร์ stand แล้วจะกลายเป็นหก speed ของเราเนี่ยครับ ระหว่างที่เราทำการติดตั้งเกียร์เนี่ยเรารื้อมาล้างถอดประกอบให้ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ผ้าคลัตช์ที่ติดเกียร์มานะครับผ้าคลัตช์ที่ติดเกียร์มาเห็นไหม เราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ อ่าอันนี้นะครับ จะเป็นนี้ก็ได้เอามาอันนี้ใกล้ๆ อืมอ่าอันนี้ เห็นไหมครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งลูกใช้คำว่าทั้งลูกนะครับ เท่าที่เราเห็นก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหม้อเปลี่ยนทั้งเจ็ดหม้อเลยครับ กองเกียร์เปลี่ยน ปะเก็น เบิกมาเปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ อุปกรณ์ข้างในก็จะสวยงามเห็นนะไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีบิดเบี้ยวอุปกรณ์ทุกอย่างปิ๊งหมดเกียร์ก็ล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ สนใจจะแปลงเกียร์สอบถามได้เลยครับเพราะว่าเราชำนาญเรื่อง เกียร์ซิ่งอยู่แล้วครับออโต้ซิ่งไว้ใจช่างตั้วครับ อ่าเดี๋ยวเรามาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูกันว่าสวยงามแค่ไหน นะครับออปชั่นจะเป็นยังไง เจอกันครับขอบคุณครับ